ผมว่าเส้นแบ่งระหว่างทนายกับโจร มันใกล้กันมากเลย ถ้าตัวผมเองวันนี้โดนเรื่องอย่างทนายตั้ม ผมจะไม่สู้เจ๊อ้อยแม้แต่จะมีข้อแม้แต่จะมีข้อต่อสู้ผมจะไปกราบตีนเจ๊อ้อย กราบตีนเขาเลยหรือเงินทองที่ไปซุกไปซ่อนไปหยวกย้ายถ่ายเทอยู่กับใคร คืนเข้าไปให้หมดครับ แล้วก็ประกาศต่อสาธารณะอย่างน่าชื่น ตาบาน ยอมรับผิดทั้งหมด ทั้งทั้งที่สภาทนายความน่าจะเป็นองค์กรนำให้กับประชาชน งบประมาณแผ่นดินก็ได้จากรัฐบาลจากประชาชน แต่ดันให้พวก ทนายความเหล่านี้มีแสงกลบรัศมีของสภาทนายความน่าอับอายไหม คนเดียวก็มากไปแล้วถ้าอยู่ในคราบของทนายความนั่นคืออันตรายของสังคม
ยุคนี้พศนี้เออโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเรื่องทนายความเป็นที่จับตามากแล้วก็ บางคนก็ไป มองว่าเฮ้ยทำไมมันมาไกลกันถึงขนาดนี้แล้วก็โอ้โหบางคน บางเคสก็ดูแล้วเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกัน คุยกันไปเรื่อยๆทุกวันนี้ยังไม่จบนะฮะเกิดอะไรขึ้นกับวงการทนายความ
ผมว่าเส้นแบ่งระหว่างทนายกับโจรเนี่ยมันใกล้กันมากเลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าทนายความที่ทำคดีอาญาทั่วๆไป แน่นอนจะต้องมีคุณธรรมเขากำหนดไว้คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นอัยการไม่ว่าจะเป็นศาล อย่ายึดตัวบทกฎหมายอย่างเดียว หัวใจคุณจะต้องมีคุณธรรมเขาสั่งสอนมาเลยนะและเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมเลยนะ จะต้องมีหัวใจที่ เป็นธรรมเหนือกว่าตัวบทกฎหมาย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกระบวนการนี้ถ้ามีจิตใจเป็นโจรเสียแล้วโอ้โห โคตรอันตรายเลย ถ้า ตำรวจ คนมาแจ้งความสอบผู้ต้องหา เฮ้ย คดีนี้ติดคุกแน่นอนผมทำมาเยอะแล้วไม่รอดคุณว่าคุณเป็นผู้ต้องหาตายไหม ตาย แล้วไง ตบทรัพย์ ทุกคนมันกลัวติดคุกติดตารางกลัวแพ้คดี ก็แบบนี้ เพราะนั้นถ้าคนอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีเส้นบางๆที่แบ่งและเปลี่ยนตัวเป็นโจรเมื่อไหร่เนี่ย โคตรเนียนและนัวทนายก็เหมือนกัน รับคดีเข้ามาเสร็จ ลำพังทนายกนายขอที่ไม่มีชื่อเสียงก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าทำตัวเองเป็นพ่อพระ ทำตัวเองเป็นคนที่ทนายของประชาชนทำตัวเป็นคนที่โอบอ้อมช่วยเหลือเพื่อคนยากไร้ไม่ได้รับความเป็นธรรม โอ้โหมันนำมาซึ่งความศรัทธาความเชื่อถือกับประชาชนแล้วเป็นทนายความ นี่มันโคตรจะเนียนเลยนะ เพราะใครมีคดีวิ่งมาหา เฮ้ย ผมดูสำนวนคดีคุณแล้วนะ ดูหลักฐานทั้งหมดแล้ว ยากหรอก ติดคุก แพ้ เป็นไง นี่มันโจรนะโจรนะ มันไม่ได้ใจเป็นทนายแล้วนะใจไม่ได้รักความเป็นธรรมแล้วนะ กลัวไหม ขี้หดตดหายไหม แล้วผมจะทำไง แต่ไม่มีอะไร ผมมีทางออก ตำรวจเจ้าของสำนวน พวกกัน แล้วยิ่งเห็นว่าโอ้โหรู้จักบิ๊กเบิร์กด้วยการันตีไหม อัยการนี่ก็ผมก็ถึง นี่มันเปลี่ยนสันดานจากทนายเป็นโจรฟับเดียวเลยนะ โอ้โหผมถึงบอกว่าทนายคนอื่นที่ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีชื่อเนี่ยอาจจะไปตบทรัพย์คนยากเพราะคนชักไม่เชื่อแต่ไอ้คนอย่างนี้หรืออย่างทนายวันชัยนี่เออเคยเป็นทั้งสวเป็นทั้งกรรมการบริหารสภาทนายความสังคมรู้จักตบทรัพย์นี่ โคตรง่ายเลยนะ เหมือนกันทนายดังๆที่สร้างตัวเองอย่างนี้แล้วทำตัวเป็นโจรเมื่อไหร่ บ้านเมืองชิบหาย เป็นอันตรายต่อสังคมและเป็นอันตรายต่อกระบวนการยุติธรรม และ ที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นเผอิญถามว่าทนายความทั่วทั่วไปถูกลบชื่อถูกลงโทษมีพฤติกรรมกระทำตบัดศีลตบัดสัตย์กระล่อนปิ้นป้อนมีไหมมี และสภาทนายความเขาก็ลบชื่อทุกเดือน นะแต่มันไม่ดัง คนนี้มันดังโอ้โหมันเลยกลบทนายความทั้งประเทศ ส่วนใหญ่ยืนยันได้ว่ายังดีอยู่ไม่ได้เลวกันหมด แต่คนเลวดันเป็นคนดังเท่านั้นเอง ยืนยันว่าสังคมทนายความ อาจจะก่อให้เกิดวิกฤต ในความเชื่อถือเพราะคนหนึ่งคนสองคนสามคนก็ตาม สภาทนายความจะต้องปฏิรูปตัวเอง จะต้องหาวิธีการจัดการอบรมสั่งสอนและลงโทษกับคนที่ประพฤติชั่ว อย่างจริงจังอย่างเด็ดขาดอย่าปล่อยให้คนชั่วหรือโจรมีอยู่ในคราบทนายความไม่ว่าจะกี่คนก็ตาม คนเดียวก็มากไปแล้วถ้าอยู่ในคราบของทนายความนั่นคืออันตรายของสังคม
จะปัดกวาดเช็ดถูไงเนี่ยให้คนรู้สึกกลับมามองทนายภาพรวมดีขึ้นถ้าปลาเน่าตัวเดียวทำเละขนาดนี้
ผมว่าหัวใจสำคัญที่สุดคือองค์กรที่ควบคุมกำกับคือสภาทนายความ ที่แล้วมาเนี่ยปล่อยกันปละละเลยเลอะเลอะเทอะกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยเพราะองค์กรนี้ปล่อย เห็นทนายความที่มาหิวแสงเห็นทนายความที่ไปสร้างบทบาทเห็นทนายความที่ไปสร้างความเก่งกล้าสามารถวิจารณ์คดงคดีโอ้เยอะแยะตะแปะลำพังให้ความรู้ทางกฎหมาย ผมว่าสวยงามนะทำให้ภาพพจน์ทนายความดี แต่ดันทะลึ่งเข้าไปแสดงความเห็นในคดีนั้นคดีนี้นะผมถือว่าเป็นการที่สอดสายก้าวก่ายในคดีนี้ผิดมัญญาตหรือพูดจาหยาบคายถ่อยสถุนหน้าจอต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ สภาทนายความจะต้องมีมาตรการจัดการ และเป็นไงไอ้พวกนี้ก็เลยแสงกลบรัศมีขององค์กร ทั้งทั้งที่สภาทนายความน่าจะเป็นองค์กรนำให้กับประชาชน งบประมาณแผ่นดินก็ได้จากรัฐบาลจากประชาชน แต่ดันให้พวก ทนายความเหล่านี้มีแสงกลบรัศมีของสภาทนายความน่าอับอายไหม ทั้งน่าอับอายอัปยศใครเป็นกรรมการบริหารสภาทนายความต้องรีบปฏิรูป อย่าปล่อยให้ทนายความที่หิวแสงพูดจาหยาบคายก้าวล่วงวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนี่เตือนหามาตรการจัดการลงโทษจริงจังอย่าทำให้พวกนี้เหนือกว่าสภาทนายความ และการศึกษาการอบรมการบ่มเพาะทนายความรุ่นใหม่ก็ต้องเข้มงวดกวดขันและ การพิจารณาลงโทษ ต้องเร็วแรงทันทีทันใดอย่าสักแต่ว่าลอยอังคารไปลอยอังคารมาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ภารกิจนี้ตกอยู่กับสภาทนายความโทษใครไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้คนก็ถามสภาทนายความมีไว้ทำไม อายไหมถ้าผมเป็นเป็นกรรมการสภาทนายความนี่ผมอายนะ
แล้วถ้าจะให้อาจารย์สวมบทบาทนะอาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นทนายที่กำลังเป็นกรณีอยู่ตอนนี้อาจารย์จะแก้วิกฤตยังไง
เออผมเห็นทนายหลายคน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องคดีของทนายตั้ม รวมทั้งทนายของทนายตั้ม ก็ออกมาพูดในทำนองเรื่องการสู้คดี ว่าโหสามารถสู้ได้เพราะมันเป็นเรื่องแพ่ง และเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของการ ชอบพอกันเป็นเสน่หาเป็นเรื่องทางแพ่ง รวมทั้งอาจจะเป็นเรื่องของนายน่งนายหน้าอะไรว่ากันมาร้อยแปด ผมเชื่อว่า คนถ้ามีคดีแล้วหามุมต่อสู้ทางกฎหมายตามกฎกติกาตามเกณฑ์เนี่ย ผมว่ารับฟังได้ แต่ถ้าตัวผมเองวันนี้โดนเรื่องอย่างทนายตั้ม ผมจะไม่ทำอย่างนี้โดยเด็ดขาด ผมถือว่า ความกตัญญูเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายของคนดีอันนี้เป็นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเลยนะ คนเราเนี่ยถ้ามีความกตัญญูรู้คุณต่อคน น้ำสักแก้ว ข้าวสักจาน เราจะต้องสำนึกไว้ในกระบาลเราเลยนะ ต้องไม่คิดคดทรยศต่อเขาเลย แล้วฟังจากเรื่องของเจ๊อ้อยแล้ว เขาช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลอย่างดีแล้วเกิดเรื่องอย่างนี้เขามาทวงเงินคืนนะ ว่าคุณ ไม่ได้ทำงานตามที่เขามอบหมาย ผมจะไม่สู้เจ๊อ้อยแม้แต่จะมีข้อแม้แต่จะมีข้อต่อสู้ ผมจะไม่สู้โดยเด็ดขาดเลย พิจารณาโดยรอบคอบ ผมจะไปกราบตีนเจ๊อ้อย กราบตีนเขาเลย พาเมียพาลูกไปกราบตีน ขอขมาลาโทษครับเจ๊ ผมสำนึกผิด ผมผิดไปแล้วครับ บุญคุณของเจ๊นั้นท่วมหัวท่วมกระบาลครอบครัวผม ดังนั้นอะไรที่ผมล่วงเกินเจ๊ไปทั้งหมด ขอเจ๊ได้โปรด อโหสิกรรมให้ผมด้วยครับ เงินที่ผมมีอยู่ยี่สิบแปดล้านเอาคืนไปเลยครับ บ้านสี่สิบกว่าล้าน โอนให้เจ๊ไปเลยครับ รถขยเยน โอนไปเลยครับ หรือเงินทองที่ไปซุกไปซ่อนไปหยวกย้ายถ่ายเทอยู่กับใคร คืนเข้าไปให้หมดครับ แล้วก็ประกาศต่อสาธารณะอย่างน่าชื่นตาบาน ยอมรับผิดทั้งหมด ผมว่า หนึ่งคุณก็ได้ปลดปล่อยตัวคุณเองหลุดพ้น จากสิ่งที่เกิดขึ้นก็เงินไม่ใช่ของเราอ่ะเงินเขาอ่ะ วันนี้เขาจะเอาคืนก็ให้เขาคืนไป จะเอามาทำสวรรค์วิมานอะไรอายุคุณก็ยังน้อย สองสังคมก็จะมองเห็นว่าเออ ไอ้นี่มันผิดแล้วสำนึกผิด แม้แต่กฎหมายยังกำหนดเลยว่าใครสำนึกผิดเนี่ยต้องมีเหตุบรรเทาโทษ สาม อายุยังน้อย ยังสามารถ ทำมาหากินในสังคมนั้นได้ออกต่ออีกต่อไป แต่ถ้าคุณทำแบบสู้คดีนะแม้คุณจะชนะ คุณจะกลับมาหากินในสังคมได้อีกยังไง เขาก็หาว่าคุณเนี่ยใช้เล่เพทุบะใช้เล่เพทุบายเอาชนะเขา ผมว่าผมจะไม่ทำอย่างนี้และถ้าทำด้วยวิธีการตามที่ผมคิด เชื่อเหลือเกินว่า สังคมน่าจะให้อภัยและทำให้คุณมีโอกาสมีที่ยืนในสังคมมากกว่าที่คุณจะสู้คดีเพราะคุณสู้คดีต่อไป แม้แต่ชนะ ชีวิตตัวเองครอบครัวลูกเมีย ก็ยาก เพราะมองขึ้นไปก็อายฟ้า ก้มลงมา ก็อายดิน ชีวิตอัปยศแบบนี้คุณจะอยู่ไปทำไมเงินทองท่วม ไปที่ไหนคนเขาก็รังเกียจ เหมือนตัวสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมไม่เอาอ่ะ พออยู่พอมีพอกินแล้วสังคมยอมรับยัง น่าจะเป็นมนุษย์มากกว่า
นะครับปิดปิดปิดท้ายครับอาจารย์ เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมี คนในวงการเนี้ย หิวแสงพอสมควรอาจารย์จะมีคำแนะนำหรืออะไรถึงรุ่นน้องไหมครับ
ผมว่าเรื่องการหิวแสงนี่เป็นเรื่องปกติของคนโดยทั่วไป ไม่ว่าคุณจะเป็นทนายหรือจะเป็นใครยังไงเนี่ย หิวแสงผมไม่ว่า เพราะทุกคนก็อยากเกิดอยากเด่นอยากดัง แต่ถ้าเราอยู่ในกฎกติกาหัวใจสำคัญที่สุด ต้องเห็นแก่ ประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าประโยชน์ตน ต้องการให้คนอื่นพ้นทุกข์มากกว่าตัวเองทำให้คนอื่นเป็นทุกข์และ แก้ปัญหาให้คนอื่นมากกว่าที่จะเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นประโยชน์เรา ถ้าทนายความหิวแสงในลักษณะอย่างนี้ ผมว่าหนึ่ง เสริมตัวคุณให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่มีหัวใจของการรักประชาชนและเป็นหัวใจแห่งความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ อย่างนี้ทำไปเถอะครับ ไม่มีใครด่าไม่มีใครว่าไม่มีใครประณามและ มันทำให้ภาพพจน์ของทนายความและองค์กรของทนายความนั้น สูงเด่นขึ้น ประชาชนก็จะโอ้ทนายความเป็นแบบนี้ให้ความรู้ดีช่วยเหลือจริงจัง ไม่ใช่สักแต่ว่า มีแสงมีเสียงหน้าจอแต่เบื้องหลังตบัดศีลตบัดสัตว์อยู่ในคราบของโจรผมรู้จักหลายคน ที่บางคนรับคดีแล้วก็ทิ้งเขาทิ้งเขาไว้กลางทางเพราะฉันเด่นฉันดังแล้วบางคนถูกร้องเรียนตบทรัพย์เขารับคดีเขาแล้วก็ไม่ได้ทำคดีถูกพักใบอนุญาตแล้วยังหน้าด้านออกจออยู่ก็มีหลายคน ซึ่ง คนที่กำลังจะเป็นทนายใหม่ๆและอยากหิวแสง ถ้ามีจิตใจเพื่อส่วนรวมมีจิตใจเพื่อความเป็นธรรมและบริสุทธิ์ผุดผ่อง จะหิวแสงจะอยากจะมากขนาดไหนทำไปเถอะน้อง ทำไปให้เต็มที่ ไม่มีใครว่า แต่หิวแสงแล้วทำมาหากินตบัดศีลตบัดสัตว์ทำตัวเป็นนักตบทำตัวเป็นนักตบทรัพย์ หากินบนความทุกข์ยากของคน ผมว่าคุณก็ไม่ต่างอะไรกับฉ้อโกงประชาชน ด้วยให้ประชาชนเข้าใจผิดหลอกให้เขามาหา แล้วเบื้องหลัง ตบซ้ายตบขวาเอาเงินเข้ากระเป๋า ผมว่าเลวแสงแบบนี้อย่ามีดีกว่าครับเป็นแสงแห่งความชาติชั่ว